พระเจ้านกเรียนแห่งสกิแต่ใครจะรู้ล่ะ เรื่องไหนคือเรื่องจริง
ท่านชายมั่นใจแล้วนะคะ ว่าเธอคือเทพธิดาดาวเดือนเจ็ดคนรักของท่านชายจริงๆ
เพราะฉันเคยเป็นส่วนหนึ่งของเมียโจรในร่างของคนอวตาร
ผมว่าเขาทำตัวลึกลับเกินไป แต่ผมอยากรู้ว่าเขามีบุญคุณยังไงทำไมเราถึงต้องยอมให้เขาทุกอย่าง
ถ้าวันนี้แกไม่กลัวความพ่ายแพ้จนถอนตัวเองแล้วนะเพลงดาบของตระกูลโคสกะจะสอนให้พวกมิยาคาวะรู้ว่า
มีดีแค่ทอผ้า
ใช้พลังจากปีศาจจิ้งจอกให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวแก
สี่ร้อยปีกับความทุกข์ทรมานที่ฉันเฝ้ารอเธอ สิ่งที่ฉันต้องการมีเพียงอย่างเดียวมาตลอด
เธอคงเข้าใจคำว่าความรักผิดซะละ
ฉันยอมทุกอย่าง จะให้เป็นทาสรับใช้อะไรก็ได้ แต่อย่าทำอะไรลูกสาวฉันนะ ฉันขอร้อง
มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกันเถอะ
ใช่คุณจริงๆหรือเปล่า
จับดู หัวใจผมยังเต้นอยู่หรือเปล่า
พวกนั้นคงสงสัยแล้วล่ะว่าฉันเป็นพวกโคสึกะ แต่นั่นแหละ คือจุดอ่อนที่ฉันจะใช้ช่วยเธอ
แกคือโฮชิ
ฉันจะได้เค้นเอาความลับที่ทุกคนอยากรู้ว่าแกเป็นใคร
นินจา
ผมจะช่วยคุณอย่างเต็มที่ครับ
งั้นถ้าผมเชื่อเรื่องที่คุณพูดมา ท่านชายมีอายุร่วมร้อยปี
ท่านชายต้องไม่ใช่คนธรรมดาอย่างที่เราคุยอยู่ด้วยทุกวันแน่
ถ้าแต่ฮิคาริรู้ความจริงทั้งหมดตอนนี้
ถ้าเธอกลัวท่านชายขึ้นมาเพียงวินาทีเดียว ท่านชายก็จะทรมานมากกว่าติดอยู่บนโลกนี้ถึง สี่ร้อย ปี
ๆ เมื่อไรที่เราอยู่ห่างกัน และไม่ได้สัมผัสกันแบบนี้ ขอให้เธอรู้เอาไว้ว่าฉันจะฟังเพลงของเราอยู่ข้างๆเธอ
เธอเองจะเคยรู้ไหม ชีวิตที่มัน
อยากจะได้อ่านฉันหรือยังไง หลงเสน่ห์ฉันแล้วใช่ไหมล่ะ
ผมไม่นิยมของแปลก
รินดารา หน้าที่ของฉันคือช่วยท่านชายโฮชิเหรอคะ ใช่แล้วล่ะรินดารา ความรู้สึกของฉันที่มีต่อโฮชิอยู่ในตัวเธอละ
คุณเองก็ถูกกำหนดให้มีหัวใจเพื่อรักคนพิเศษอย่างท่านชาย คุณก็ควรที่จะรักท่านชายให้มาก
คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาสั่งให้ฉันรักใครนะคะ
ความรักที่ฉันมีมันมั่นคงไม่ร่วงโรย แล้วเธอล่ะในวันที่ฉันต้องกลับสวรรค์รักของเธอยังมั่นคงกับฉันหรือเปล่า
ไม่มีความหมาย ทำไมมีเธอ